ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นปืนหนังสติ๊กนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อป สิบหก แรงดึงนะครับผม ยิงลูกเหล็ก แปด มิลนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวสีทองนะครับผมตัวสีทองนะครับ เป็นมือจับด้วยนะครับมือจับตรงนี้นะครับ แบบยืด สิบหก แรงดึงนะครับแรงมากสำหรับตัวนี้นะครับสมาชิก ท้ายนะครับสามารถยืดหดได้นะครับผม พับได้นะครับ พับเก็บได้โอเคนะครับผม ยิงลูกเหล็ก แปด มิลนะครับเสริมเป็นชุดยิงปลาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สวยงามครับ แรงๆครับ สิบหก แรงดึงครับสำหรับตัวนี้นะครับสมาชิกท่าน ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ จัดราคาให้พิเศษนะครับผม สำหรับศูนย์มีสองแบบให้เลือก หนึ่ง ใส่เป็นศูนย์หลัง เสริมตรงนี้ปั๊บ มองรูไปนะครับผมด้านหน้าก็จะมีศูนย์ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับด้านล่างก็มีด้านบนก็มีนะครับผม ต่อไป อยากจะเสริมเป็น red dot เลเซอร์ชุดอุปกรณ์รอกยิงปลา ใส่ตัวนี้ครับผมเข้าไปปั๊บ สังเกตเห็นไหมครับผม ตัวจับจะมีอยู่สามช่องซ้ายขวาแล้วก็บน ขาจับรางสิบเอ็ดมิลนะครับผมใส่ได้สาม สามตำแหน่งนะครับ โอเคเลือกใส่ได้นะครับ แรงๆครับสมาชิกท่าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับผม แรงๆ สนใจนะครับแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แอดมาสอบถามกันได้นะครับ ราคาเพียงตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี สินค้ามีไม่เยอะนะครับผมย้ำมีไม่เยอะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ได้นำมาเยอะนะครับผม ก็ได้ราคาเป็น ถือว่าคุ้มค่านะครับผมถือว่าคุ้มค่าแล้วกันนะครับผม แอดไลน์มาสอบถามผมได้ครับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับอ่าลืมไปหวังผลประมาณ ยี่สิบห้า เมตรถึง สามสิบ เมตรนะครับสมาชิกท่านสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับแอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกดอ่ารูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม อ่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร